สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล ตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อยู่กับคุณนพจรสใจเกษมดิฉันกมลพรวรกุลค่ะ
ครับแล้ววันนี้ขอเริ่มข่าวแรกด้วยข่าวใหญ่วันนี้ฮะเป็นความใหญ่ที่คุณผู้ชายหลายท่านเขาบอกว่าเฝ้าทวินหา
อืม อืม
แต่อย่างที่บอกไปฮะใหญ่ไม่กลัวแต่เกือบโดนตัดเหตุการณ์นี้มีผู้ชายคนหนึ่งไม่พอใจขนาดเจ้าโลกของตัวเองแล้วไปให้เพื่อนฉีดเหมือนกับน้ำมันมะกอกใส่เข้าไปสุดท้ายเกือบถูกตัดทั้งพวงแล้วก็ต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังลองดูภาพตอนที่ผู้ชายท่านนี้เนี่ยนะฮะเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันเทศที่มีขนาดอวัยวะเพศชายที่ใหญ่ที่สุดในโลกของผลปีนี้นะเอกวาดอร์อันดับหนึ่ง
ค่ะ อืม จ้า
เฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้าสาม นิ้วแคเมรูนแล้วก็โบลิเวียนะฮะเออ
อ่า ที่เหลือก็ถัดลงไป
ครับ
ฝั่งที่เอเชียเราก็ถือว่าปกตินะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็อย่าไปเครียดอย่าไปหาทำว่างั้นเถอะ
ครับ อ๋ออ่ะคุณผู้ชมครับแต่พูดถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างที่บอกไปฮะการกินดีการพักผ่อนที่ดีอันนี้ดีที่สุดแต่ขณะเดียวกันความเจ็บเจ็บป่วยเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันไว้ก่อนอันนี้ดีที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอยากจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมครับอาลีอันส์อยุธยาเปิดตัวแคมเปญสุขภาพกันก่อนใครดีที่สุดที่ชวนให้ประชาชนรู้เท่าทันความเจ็บปวดแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองก่อนที่สุขภาพจะถูกแฮ็ก
ค่ะ อืม
มุ่งเตือนให้คนไทยตระหนักถึงความจำเป็นของการดูแลปกป้องแล้วก็คุ้มครองสุขภาพเป็นการบุกแฮ็กสื่อ outdoor ทั่วกรุงเทพขึ้นป้ายเตือนให้คนไทยเริ่มต้นดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ก่อนร่างกายจะโดนแฮ็กจากโรคร้ายหรือถูกจู่โจมด้วยไวรัส
เหมือนภาพที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเห็นเป็นไวรัลนั่นแหละนั่นก็คือการบุกแฮกสื่อ
อืม
outdoor ทั่วกรุงเทพเตือนคนไทยต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะว่าร่างกายเราอาจจะโดนแฮกจากโรคร้ายหรือว่าถูกจู่โจมด้วยไวรัสเพราะสุขภาพถูกแฮกได้ทุกเมื่อซึ่งการมีประกันสุขภาพก็เป็นทางเลือกผู้คุ้มครองแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยนอกจากนี้ Allianz อยุธยายังมีการทำรถโชว์เพื่อเข้าถึงประชาชนในเชิงรุกเพื่อให้ความรู้เรื่องความจำเป็นเหล่านี้ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามกิจกรรมต่างๆจากแคมเปญนี้ได้นะคะทางเว็บไซต์แล้วก็โซเชียลมีเดียของ Allianz อยุธยาค่ะทาง Allianz อยุธยานั้นได้มีการเปิดตัวแคมเปญอย่างยิ่งใหญ่ที่สยามสแควร์วันไปเมื่อวันก่อนที่คุณผู้ชมสงสัยเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆจอมันเหมือนโดนแฮ็กนะ
ในแต่ละไตรมาสทุกๆสามเดือนเนี่ยมันจะมีโรคฮิตประจำในแต่ละไตรมาสการที่เรามีประกันสุขภาพไว้อะมันก็ช่วยทำให้เราแบ่งเบาความรู้สึกว่าถ้าเราต้องเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆแล้วต้องไปนอนโรงพยาบาลน่ะเรามีคนมาดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายอันนี้มันเป็นอันที่เราอยากมาทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยเริ่มทำประกันเมื่อตัวเองพร้อมการแฮกคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเกิดจากไวรัสเนาะแล้วเราก็ใช้คอนเซปต์นี้เราบอกว่าเฮ้ยไวรัสเนี่ยมันไม่ได้แฮกแค่คอมพิวเตอร์นะมันแฮกสุขภาพคุณด้วยดังนั้นดูแลสุขภาพกันดีๆค่ะดังนั้นมาทำประกันกันก่อนนะคะแฮชแท็กกันก่อนค่ะ ในแต่ละไตรมาส
อ่ะ เพราะฉะนั้นสุขภาพนะคะมาก่อนกันก่อนดีที่สุดนะคะอ่ะเลือกอยุธยา
ครับ อืม ครับ
Allianz ก็แล้วกัน Allianz อยุธยาค่ะพักกันก่อนสักครู่เดียวคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องในพื้นที่อุดรธานีรวมไปถึงนี่
อืม
งานหมอลำหน้าฮ้านเห็นไหมตะลุมบอลกัน
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ผู้หญิงเหรอเนี่ย
สุดชีวิต ใช่อ่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
แม่
ดีเซลมีเฮเปจัดหนักลุ้นกระบะ หก คัน จาก พี ที ที Station แค่เติม Extra Safe Diesel หรือ Super Power Diesel ครบทุก เก้าร้อย บาท รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวมกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท รวม หนึ่งร้อยสามสิบหก รางวัล สแกนท้ายใบเสร็จ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ พี ที ที Station
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ได้ดิ
มาดิ ได้กว่านี้อีก
ฮะ
ใช่ ทำได้กว่านี้อีก ต้องมากกว่านี้
หมู เห็ด เป็ด
กล้าปะล่ะ ถ้าไม่กล้าเปื้อน
ถ้าไม่กล้าเปื้อน
ก็อยู่ที่เดิมดิ
ก็อยู่ที่เดิม
Protex กล้าเปื้อนเพื่อเปลี่ยน
ดาวนี่ ร้อนจัง เหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เติมแคลเซียมด้วยยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ แคลเซียมมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง ดื่มทุกวันยันฮีแคลเซียมวอเตอร์
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
แบรนด์ปรับราคาลงยังถูกดียังถูกดี
ลดแรง เจ็ด วัน สองขวดเหลือ เก้าสิบเจ็ด บาท ถึง แปด พฤศจิกายนนี้รีบสั่งเลยที่ เซเว่น Delivery
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี เอช เอ็ม บี พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารครับ
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา เ
ติมแคลเซียมด้วยยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ แคลเซียมมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง ดื่มทุกวันยันฮีแคลเซียมวอเตอร์
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
โกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi White หัวใบมีดขยับได้โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวโกนเร็วเฉียบในครั้งเดียวเทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi White
กล้าปะล่ะ กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แบรนด์ปรับราคาลงยังถูกดียังถูกดี
ลดแรง เจ็ด วัน สองขวดเหลือ เก้าสิบเจ็ด บาท ถึง แปด พฤศจิกายนนี้รีบสั่งเลยที่ เซเว่น Delivery
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White โอ ทู สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน สาม วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน ใหม่สุดอัปเกรด เอส พี เอฟ สามสิบ Lotion บำรุงพร้อมปกป้องผิว glow ใส
สนับสนุนโดย ใหม่ Tractor Kubota Air Cabin เปิดโลกความเย็นสบายคุ้มสยบร้อน กาแฟอาราบัสสปีด หอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง
กลับมาครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ออกพรรษาต้องใช้คำว่าออกพรรษาก็ซ่ากันเต็มเหนียวเลยที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะฮะพรรษาแรกหลังจากออกแล้วแล้วก็มีกฐินแรกของอำเภอปรากฏว่าสิ่งที่ได้หน้าห้านพอดีมีวงหมอลำมาแล้วคุณผู้ชมลองดูสภาพนี้เยินทั้งงานกับงานแรกของกฐินแรกหลังออก